ผู้โชคดีที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ จะมีความโชคดีในเรื่องอะไรบ้างอ่ะมาเช็คพลังงานกันนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดหัวใจ กดคอมเมนต์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะอ่ะตั้งใจฟังเปิดใจรับฟังนะคะโอ้โห คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ความโชคดีในเรื่องของการเงินรอคุณอยู่ค่ะ เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะไพ่ใบนี้นะคะ มีข่าวดีมีความโชคดีนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาหาคุณแบบฉับพลันอ่ะ รับหรือเปล่านะคะ พลังงานของควีนเหรียญนะคะ พลังงานของการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะ ซื้อของที่คุณอยากได้นะคะ บางคนอยากจะซื้อรถ บางคนอยากจะซื้อบ้าน บางคนอยากจะซื้อของมีค่านะคะ คุณจะมีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา หรือจะมีเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเข้ามา ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ โอกาสที่จะได้กำไรนะคะ สูงมาก เงินหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครที่ทำธุรกิจเรื่องอะไรเนาะนะคะ ความโชคดีหลายหลังหลังจากนี้นะคะ ใครที่มีปัญหามีอุปสรรค มีศัตรูหมู่มารนะคะ มีคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคกับเรา หรือเราไม่โอเคกับเขานะคะ หลังจากนี้ต่างคนต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันนะคะ หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันแล้วกันแล้วนะนะคะอุ้ยความโชคดีของคุณนะคะ บอกเลยว่าเป็นความโชคดีที่ดีมากๆ การเงินขึ้นอีกแล้วจ้านะคะผลิดอกออกผลนะธุรกิจการงานสิ่งที่ทำอยู่นะคะกำไรเห็นไหมคะผลิดอกออกผลคุณได้กินผลแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้รับนะคะ การปันหุ้นอ่าบางคนลงทุนอะไรไว้นะคะกำไรงอกเงยนะหรือใครที่คิดที่จะทำอะไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ หยิบจับอะไรหรือลงทุนอะไรนะคะ จะได้กำไรจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือจะเห็นผลนะคะ จะได้รับผลผลิตนั่นเองความ ไพ่ดีมากค่ะนะคะสามถ้วยอ่ะขออภัย <laughs> สามไม้เท้า พลังงานของความมั่นคง พลังงานของการเติบโตไปได้อีกนะคะ ไปต่อได้อีกสิ่งที่ทำมาถูกทางแล้วนะคะ การเฉลิมฉลองความสุขเห็นไหมคะนะมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุ้ยข่าวดี ข่าวดีแน่นอน ข่าวดีแน่นอนค่ะ มีข่าวดีเข้ามา จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีคนเอาข่าวดีนำข่าวดีมาให้คุณนะคะ บางคนอาจจะรอข่าวดีจากใครสักคนหนึ่งหรือ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ยังบอกว่าอาจจะมีคู่เข้ามา อาจจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาคุยนะคะนำข่าวดีเรื่องราวดีๆนะคะ เข้ามาให้คุณ เป็นข่าวดีนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ใครที่รอข่าวดีอะไรอยู่ หรือใครที่รอใครอยู่ มีคนจะเข้ามาหาคุณนะ ขออีกหนึ่งใบ อุ้ยพลังงานดีมาก พลังงานดีมากค่ะ เห็นไหม พลังงานห้าดาบนะคะ ไพ่ใบนี้คือศัตรูหมู่มารอุปสรรคปัญหานะคะกำลังจะได้รับการคลี่คลาย คือหมายถึงว่าเมื่อคุณเจอปัญหาตอนนี้ค่ะ คุณเดินออกจากปัญหาได้เลยนะคะ อย่าไปโฟกัส อย่าไปต่อคะอะไรนะอย่าไป อย่าไป เข้าไปกับปัญหาน่ะ คือรู้ว่ามันจะเจอเรื่องนี้เจอคนแบบนี้เจอคน toxic พลังงานที่ไม่ดี แค่ตัวเองออกมาค่ะนะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลยนะคะ รวยแบบฉับพลัน เหตุการณ์นี้จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใดนะคะ ขอให้คุณรับคำทำนายและแชร์ออกไปนี่คือพลังงานของคุณ การเงินการงาน ความความสัมพันธ์ ข่าวดีทั้งสามเรื่องนะคะ ที่คุณจะได้เจอแบบฉับพลัน